สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ะ มื้อนี้ได้ อันเมนูมาม่าแห้ง อยากลายมือละ แล้วก็ ฮอทดอกทอดฮอทดอกแดงทอด นี่จิ้มซีฟู้ด ที่เหลือไหม มาม่าแห้ง ผัดชาสองผัดขี้เมาหนึ่ง พอดี แบบ ปกติพี่ลี่กินมาม่าแห้งอะจ้ะผัดฉาพี่ลี่กินประมาณ3ห่อถึง4ห่อ มื้อนี้กินอันนี้ก็เลยเอามา3ห่อ อืม อืมอืมอืม อืม เมนูตาเหลือก กินแล้วมันตาเหลือกมันแข็ง ไหลมามาลงท้อง เคยบอกพี่น้องกินมามาแล้วก็ยังมันคาอยู่บนอยู่คอเฮาจะรอจะรอจะรอเนี่ย ต้องกินน้ำไหลมันลงท้อง พี่น้อง วันหนึ่งพี่ลี่หนีไปยกเขา กลับมาเล็บมามา แต่อันนี้กินบ่หมด ว้าย เผ็ด ไปจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า